มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดรายละเอียดเยียวยารอบใหม่ 9,000 ให้ 3 เดือนนะคะ สืบเนื่องจากกรณีครม.มีมติจ่ายเงินเยียวยาลูกจ้างประกันสังคม ในธุรกิจ SMEs จำนวน 3,000 บาทต่อคนระยะเวลา 3 เดือน พร้อมมอบหมายให้กระทรวงแรงงาน ประสานกระทรวงการคลังพิจารณายกเว้น ภาษีเงินได้นิติบุคคลให้กับผู้ประกอบการนะคะ ในส่วนของรายได้เงินอุดหนุนดังกล่าว เบื้องต้นนะคะ รายละเอียดสำคัญของโครงการมีดังนี้ค่ะ สำหรับคุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการเยียวยานะคะ เป็นผู้ประกอบการธุรกิจ SMEs เข้าร่วมโครงการเยียวยานายจ้าง อุดหนุนการจ้างงาน จะต้องเป็นนายจ้างภาคเอกชนที่อยู่ในระบบประกันสังคม มีการจ้างลูกจ้างสัญชาติไทยจำนวนไม่เกิน 200 คน 2 เงื่อนไขการจ่ายเงินอุดหนุนนะคะ รัฐบาลจ่ายเงินอุดหนุนส่งเสริม และก็รักษาการจ้างงานให้แก่นายจ้าง กับลูกจ้างสัญชาติไทยจำนวนไม่เกิน 200 คนในอัตรา 3,000 บาทต่อคนต่อเดือน ระยะเวลา 3 เดือนนะคะ ตั้งแต่พฤศจิกายน 64 ถึงมกราคม 65 เงินอุดหนุนคำนวณตามยอดการจ้างจริงทุกเดือนค่ะ นายจ้างจะต้องรักษาการจ้างงานไม่ต่ำกว่าร้อยละ 95 ในระหว่างร่วมโครงการนะคะ หากต่ำกว่าร้อยละ 95 จะไม่ได้รับเงินอุดหนุนในเดือนนั้นค่ะ ในกรณีนายจ้างมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นจะได้รับเงินอุดหนุนเพิ่มตามจำนวนจ้างงานจริงนะคะ ไม่เกินร้อยละ 5 ของจำนวนลูกจ้างสัญชาติไทยณวันเริ่มโครงการ สำหรับไทม์ไลน์วันโอนเงินเยียวยาคาดว่าจะเป็นดังนี้นะคะ หากว่ามีการเปลี่ยนแปลงจะอัปเดตให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เดือนที่ 1 วันที่ 30 พฤศจิกายน 64 เดือนที่ 2 วันที่ 30 ธันวาคม 64 และเดือนที่ 3 วันที่ 31 มกราคม 65 อย่างไรก็ตามนะคะ มาตรการนี้คาดว่าจะรักษาระดับการจ้างงานของลูกจ้างสัญชาติไทย ในธุรกิจ SMEs ที่มีลูกจ้างไม่เกิน 200 รายค่ะ และที่มีสถานประกอบการจำนวน 480,122 แห่งนะคะ และจะสามารถรักษาการจ้างงานลูกจ้างได้จำนวน 5,040,176 คน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ